หนูเคยถามชุด Two Shot ว่าแฟนคลับอยากเห็นปิ๊งใส่ชุดแนวอะไรหรอคะ แล้วก็ส่วนใหญ่อะถ้าสมมติว่าไม่เป็นชุดเซมหรือว่าถ้าไม่เป็นคอสเพย์อะก็จะได้คำตอบแนวที่ว่าอยากให้ปิ๊งใส่แบบเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยสักครั้งอะไรเงี้ย ทำให้เราคิดว่าเอ๊ะแบบนั้นมันควรจะเป็นชุดแบบไหน ซึ่งเอาจริงถ้าตัวของตัวเองแบบจริงๆแบบจริงๆแบบจริงจังอะก็คือเสื้อบอลเกงบอลนอนแบบเสื้อพร้อมนอนอะเสื้อนอนอยู่บ้านอะไรเงี้ยแบบเสื้อสบายสบายที่สุดอะไรเงี้ยแต่ถ้าจะเป็นตัวของตัวเองที่แบบจะไม่โดนพี่เออาด่าก็คือคงจะเป็นแบบว่าต้องใส่กางเกงแบบว่าสั้นเหนือเข่าอะค่ะแล้วก็คงจะเป็นเสื้อเชิ้ตแบบเท่ๆอะไรเงี้ยคือแบบหนูอะก็ เอาจริงถึงจะแบบว่าเดี๋ยวนี้แบบพยายามแบบเปลี่ยนลุคใช่ป้าผมยาวขึ้นแล้วก็แบบว่าให้มันเข้ากับคอนเซ็ปต์เพลงที่มัน สวยน่ารักอะไรเงี้ยก็ จริงๆในใจมันก็แบบว่ามันก็แบบชอบความสะดวกสบายของกางเกงแบบชอบแบบสายเท่มากกว่าอะไรอย่างนี้หรือแบบบางที two shot แบบสักครั้งคงจะแบบว่าได้แต่งตัวเท่ๆอยู่ตอนนี้ก็คงจะไม่ใช่เป็นใน part ของ Two Shot Lip Gloss คงจะเป็น Two Shot ครั้งหน้าโอกาสหน้าแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ <laughs> นั่นแหละคือสิ่งที่อยากได้ในตอนนี้ใช่ก็เพราะว่ามันคงอีกนานแล้วคงมีเวลาให้เราเก็บตังค์อีกเยอะก็เลยใช่ <laughs> ใช่เลย พี่นาเคยซื้อชุดนอนให้ใช่เปล่าฮะใช่แล้วฮะเป็นชุดนอนสีฟ้าเพราะพี่นาบอกว่าชุดนอนปิ๊งอุบาทเกินพี่รับไม่ได้ <laughs> แบบไม่ใช่แนวนี้นะพี่นาแบบไม่ได้เป็นคนพูดแบบนี้แต่ว่ามันเป็น feel นี้หนูจำ feel นี้ได้เลยคือพี่นาก็พูดแบบสุภาพที่สุดแหละคือแบบพี่เอ็นดู <laughs> พี่เอ็นดู อันนี้หนูจำไม่ได้นะแบบพี่เอ็นดูชุดนอนเรามากเวลาเราใส่มาซ้อมแต่ละทีคือแบบว่าเออไหนๆก็ไหนๆแบบวันเกิดก็เลยจะซื้อชุดนอนให้แต่แบบสรุปรวบประโยคมาแล้วแบบเหมือนสรุปแล้วทุกคนคือพี่รับชุดนอนเราไม่ได้จริงๆมันอุบาท <laughs> แค่นี้เลย แค่นี้เลย <laughs> ใช่แล้วใช่แล้ว ใส่กระโปรงหวานๆเลยใช่สิ่งนี้ลิปกลอสเราก็ให้เกียรติลิปกลอสนิดนึงก็จะเป็นหวานๆใช่แล้ว เห็นตัวห้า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 วคืออะไรอะห่าวอ่านยังไงทุกคน HAO HAO เอาเสื้อทีมสีอะไรก่อนเสื้อทีมของอะไรอะ ลองแต่งสไตล์นิปปอนบอยสิใช่เอิมถ้าแนวที่แบบเคยอยากลองแต่งจริงๆอะคือทุกคนเคยดูพ่อบ้านแบ็คบัตเลอร์ป้าแล้วเป็นแนวของคุณชายน้อยอะที่แบบว่าเป็นพระเอกของเรื่องหนูไม่เคยดูเรื่องนี้นะแต่ว่าเป็น feel นั้นอยากลองแต่งสักครั้งแต่ว่าชุดก็ detail เยอะแล้วแบบถ้าไปหาเช่ามันก็แพงไง <laughs> ใช่แบบพี่น่าไม่ได้พูดนะทุกคนหนูสรุปมาให้แบบย่อๆสั้นๆไม่งั้น <laughs> ก็ยาวใช่ ผมยาวก็ใส่เชิ้ตเท่ๆได้นะรอกรีดผมยาวก็ต้อง บางทีนะบางทีเฉยๆก็มัดผมมั้งทุกคนมัดผมแบบเพื่อลุคเท่ๆอะใช่ปะถ้ามัดผมมันจะเหมาะกับลุคเท่ๆเปล่า มัดผมสูง เย้เหมือนมากิของ จูจิสึปะ มากิของจูจิสึ ใช่มันต้องผมหางม้าแบบสำหรับลุคเท่ๆเท่านั้น เออ แต่ว่าผมยาวก็ได้ไม่รู้ทุกคนหนูรอหาชุดก่อน ใช่แล้วชีเอลใช่แล้วเขาชื่อชีเอล ใช่ เอาชีเอลไม่ใช่พระเอกหรอ ชีเอลสำหรับหนูอะชีเอลเด่นกว่าแบบเซบาสซะอีก วิ่งซื้อเกมบอลให้พี่นาเลยเพิ่งผ่านวันเกิดโอ้โห หนูแบบส่วนใหญ่เวลาวันเกิดพี่นาชอบซื้อสติกเกอร์มาให้ปีนี้ยังไม่ได้ไปเลือก ใช่แล้ว